ไปต่อกันที่การพัฒนาเฮลิคอปเตอร์ไร้คนขับเป็นฝีมือการพัฒนาของบริษัทในอเมริกาค่ะ ที่เขาต้องการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานขนส่งได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบินขนส่งผู้โดยสาร หรือว่าบินพ่นยาในแปลงเกษตร โดยหวังที่จะเจาะกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น และตั้งเป้าวางจำหน่ายภายในปีหน้าค่ะ การใช้เฮลิคอปเตอร์เป็นยานพาหนะขนส่งยังคงเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนะคะ และเพื่อขยายการใช้งานให้เข้าถึงคนทั่วไปมากยิ่งขึ้น Rotor Technology สตาร์ทอัพด้านอากาศยานรัฐนิวแฮมป์เชียร์ ประเทศสหรัฐอเมริกา จึงได้พัฒนาเฮลิคอปเตอร์ไร้คนขับ ที่เชื่อว่ารองรับการใช้งานทั่วไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสินค้า การใช้งานการเกษตร หรือแม้แต่การปฏิบัติภารกิจกู้ภัยค่ะ โดยเฮลิคอปเตอร์ไร้คนขับที่พัฒนาขึ้นนี้มีชื่อว่า อาร์ ไฟว์ ห้าศูนย์ เอ็กซ์ พัฒนามาจากเฮลิคอปเตอร์แบบ สี่ ที่นั่ง Robinson อาร์ สี่สิบสี่ โดยบริษัทได้ปรับให้พื้นที่ภายในมีพื้นที่กักเก็บของมากยิ่งขึ้น รองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย ปอนด์ หรือราวๆ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัม สามารถบินต่อเนื่องได้นานกว่า สาม ชั่วโมง และบินด้วยความเร็วสูงสุดที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือว่า สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยจุดเด่นของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ก็คือความสามารถในการบินแบบไร้คนขับ โดยบริษัทได้ติดตั้งระบบการบินอัตโนมัติ พร้อมด้วยอุปกรณ์ เช่น กล้องสแกนพื้นที่ ร่วมกับเทคโนโลยีการวัดระยะทางด้วยเลเซอร์หรือว่าไลดาร์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ติดตั้งไว้บนตัวเครื่องด้านนอกห้องนักบิน และด้านล่างห้องนักบิน เพื่อใช้สแกนสภาพแวดล้อมขณะทำการบินและลงจอด นอกจากนี้ตัวเฮลิคอปเตอร์ยังมีระบบกล้องสำรวจสภาพภายนอก ตัววัดระดับ เซ็นเซอร์ และกล่องดำ หรือว่าอุปกรณ์บันทึกข้อมูลการบินที่ติดตั้งมาให้ อีกทั้งยังรองรับการสั่งการและควบคุมระยะไกลได้ถึง สิบหก กิโลเมตร จากศูนย์ดาวเทียมสั่งการภาคพื้นดิน หรือมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร เมื่อใช้ระบบสัญญาณแบบ แอล ที อี หรือว่าเทคโนโลยีสื่อสารไร้สายความเร็วสูง ที่คุ้นเคยกันดีในระบบสื่อสารโทรศัพท์มือถือสัญญาณ สี่จี นั่นเองค่ะ โดยเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ยังมีระบบป้องกันการขาดการติดต่อ โดยตั้งค่าให้สามารถบินรักษาระดับเพื่อรอการเชื่อมต่อจากศูนย์ได้ หรือตั้งให้บินกลับมายังลานจอดโดยอัตโนมัติ และมีระบบฉุกเฉินลงจอดได้ด้วยตัวเอง พร้อมระบบสำรองเป็นการควบคุมด้วยจอยสติ๊กด้วยนักบินค่ะ โดยปัจจุบัน อาร์ ไฟว์ ห้าศูนย์ เอ็กซ์ อยู่ระหว่างการทดสอบและยื่นขอใบอนุญาตจากองค์การบริหารการบินแห่งชาติหรือว่า เอฟ เอ เอ โดยบริษัทระบุว่าเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้จะสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย เช่น ใช้บินพ่นยาในแปลงเกษตร ใช้บินขนส่งสินค้าระยะสั้น รวมถึงช่วยบรรเทาสาธารณภัยเหตุไฟไหม้ ซึ่งจะมีต้นทุนที่ต่ำกว่าการใช้เฮลิคอปเตอร์แบบทั่วไป ทั้งนี้บริษัทตั้งเป้าเริ่มกระบวนการเชิงพาณิชย์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชม ที เอ็น เอ็น Tech Report นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ